สวัสดีครับมาแล้วมาแล้วป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ เมืองสวงครับอำเภอเมืองสวง อยู่ในวัดพี่น้อง นี่ครับ แคบ ก็ถือว่าแคบเนาะในวัดเนาะส่วนมากก็สิบ่ค่อยได้กว้างปานใดดอกในวัด ครับ นี่ครับหลังเวทีห้องรถพระ รถ ลำโพงเขาสแตนบายแล้วพี่น้องครับ ก็น่าได้จะได้จุดแลนด์มาร์คแล้วพี่น้องครับ ตอนนี้รถ เวทีป๋าเอ็ดดี้ถอยมาเตรียมจะเอานั่งร้านลงแล้วพี่น้อง เตรียมจะเอาเวทีลงแล้ว เอาแคบก็อยู่ตามแคบ <laughs> นี่ครับจังซี่แหละครับพี่น้องครับประมาณนี้แหละครับ อยู่ในวัด เพิ่นบุญบั้งไฟพี่น้องเพิ่นกำลังแห่บั้งไฟอยู่ มีฟ้อนมี ขบวนแห่ครับพี่น้องครับ บุญบั้งไฟ อยู่ในตัวอำเภอเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ในตัวอำเภอเมืองสวงครับพี่น้องครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
จอดรถติดไว้แล้วไปเสื่องกันบ่
อะไรครับ
รถคันนี้แหม
โอ้หมายถึงว่ารถปิกอัพ รถปิกอัพจอดขวางอยู่สองคันตอนนี้ยังยังเอาออกบ่ได้ มันมีรถปิกอัพขวางหน้าอยู่รถป๋าโก้คันหนึ่งครับสองคัน รถพ่อค้าเนี่ยแหละครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เวทีเฮาสิอยู่อยู่หมองผมยืนไปแล้ว เวทีอะ ที่ใหญ่แฮงสาวน้อยครับสิอยู่หม้องผมยืนเลยครับ เหลือนี่ก็จากนี้ไปก็สิ ท่านผู้ชมล่ะครับ ท่านผู้ชมละ โอ้งานเพิ่นมีจักมื้อแม่ค้าคือหลายแท้พี่น้อง แม่ค้าหลายคักเลยมีแต่รถแม่ค้า
อารถเจ้าเส้นข่อยหาสิบบาท เป็นละเงินคักมื้อนี้โทรศัพท์ไปห้างไปโทรหาก็บ่ได้ซ้ำจะเป็นสิปล่อยคัก
ครับรถขบวนแห่บั้งไฟครับ ขบวนบั้งไฟ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไป เบิ่งขบวนเพิ่นก็ประกวดฟ้อน นี่ครับซ้ำเห็นนี่แหละครับนี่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  รถร้านอาหารครับเพิ่นติดสาวน้อยทั้งหน้านำ รถร้านอาหารที่ไปกับสาวน้อยล่ะครับ มันมีครัวสวัสดีครับ มีครัวของเมนุยของพ่อแหลมแล้วก็มีรถคันนี้ครับที่เพิ่นมาเฮ็ดร้านอาหารขายให้ทีมงานสาวน้อยครับ พ่อค้าแม่ค้าหลาย ตอนนี้ยังเต็มไปด้วย รถแม่ค้ารถพ่อค้าอยู่ เวทีสาวน้อย สวัสดีครับ บั้งไฟแสนพี่น้อง บุญบั้งไฟแสน ขบวนสวยงาม พาพี่น้องเบิ่งขบวนครับ แล้ว
เสียงปรบมือให้กับนักแสดงซื้อโบราณจากตำบลเมืองสวงครับนักแสดงแถวแถวหน้าเวทีครับผม
โอ้ นักแสดง เซิ้งครับ ผ่านไปแล้ว
นะครับนี่คือศิลปะวัฒนธรรมของพี่น้องชาวอีสานนะครับที่อยู่กับ คู่กัน มากกับวิถีชีวิตนะครับของชาวอีสานมาหลายร้อยหลายพันปีครับ โอกาสนี้ นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ใจดีครับ
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่าน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดครับท่านสจพรทิพาชัยรัตน์ครับเป็นผู้มอบรางวัลให้กับคณะเซิงโบราณจากตำบล
เมืองสวงครับ
เรื่องโบราณพี่น้อง คนมาเอาบุญบั้งไฟ
เจ้าของรถนะครับบพหกหกหกสามนะครับร้อยเอ็ดนะครับ
โอ้ อันไหนดัง โอ้ อยู่บน
ขอความกรุณาเคลื่อนรถด้วยนะครับเพราะว่าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นสิกลางเวทีนะครับ
โมแรงเสียง
ครับ
แต่งานขันบ่อขันบ่อออกนะครับพระอาหารหน้าที่กลางเวทีกวมเลยเด้อ
ครับประกาศนะครับประกาศผู้ใดพบเห็นน้องพ่อเจลครับน้องพ่อเจลเสือขาว นะครับอายุประมาณห้าขวบนะครับ นำส่งผู้ปกครองอยู่กล่องด้วยการเด้อ น้องพ่อเจลนะครับเหรียญยุเด้งดึงว่าสั้น
โอ้
เหรียญยุเด้งดึงน้องพ่อเจลนะครับน้องพ่อเจล
เสียง เสียงบักกะโลง
นะครับอายุประมาณห้าขวบสวมเสื้อสีขาว นะครับ
บักกะโลงที่เขาห้อยอยู่ทั้งหลัง อยู่ตรงตูดนะพี่น้องครับ
ครับวันนี้งานประเพณีบุญบั้งไฟพี่น้องชาวอำเภอเมืองสวงนะครับ ในก่อนที่จะทำการแสดงเซิงโบราณนะครับ นะเพราะว่าเซิงโบราณกันเนี่ยมีแล้วพี่น้องก็จะไปไผไปมั่น
ต่อไปอีกละคณะหนึ่งพี่น้อง
ครับขอเรียนเชิญท่านสจนะครับผมปากับพี่น้องจักหน่อยครับเพราะว่า ก้อนนี่แหละครับก้อนบริแสดง ขอเรียนเชิญครับท่านท่านสจพรทิพาเอาตรงนี้เลยครับเอาตรงนี้เลยนะ
สวัสดีนะสจนะครับ
ค่ะกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ค่ะแนะนำตัวแทนของเทศบาลตำบลเมืองสวงแนะนำตัวแทนของพี่น้องชาวอำเภอเมืองสวงวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะเทศบาลที่ได้จัดงบประมาณเพื่อที่จัดบุญบั้งไฟแล้วก็ขอบพระคุณพี่น้องชาวอำเภอเมืองสวงขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านไม่ว่าจะเป็นผาแดงนางไอไม่ว่าจะเป็นคณะนางรำแล้วก็คณะเสริมโบราณแล้วก็พี่น้องทุกท่านที่มาร่วมบุญด้วยกันนับกันมื้อนี้ขอให้พี่น้องบ้านเฮาได้รับความชุ่มชื่นร่มเย็นขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลค่ะขอบพระคุณค่ะ
คนคนอัญญะเลยพี่น้องครับ ไปนะครับ ไว้ แมลงอย่าตกเด้อ
มื้อนี้ระวังเปียกฝนนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ยังเฝ้าโต๊ะกว่าท่านสจว่า
<laughs> เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านสจ.